สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงแจ็กเกอลีน แคโรลีน โจนส์ วันนี้หนูจะมานำเสนอเรื่องโครงการอุปถัมภ์สัตว์ป่าสวนสัตว์ขอนแก่นค่ะ อาทิตย์ที่แล้วคุณพ่อมาคุยกับฉันว่า อยากจะขอความช่วยเหลือที่จะอุปถัมภ์สัตว์ป่า เพราะครอบครัวเราจะบริจาคเงินช่วยสัตว์ป่า เพราะช่วงนี้มีสถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาด จึงทำให้นักท่องเที่ยวน้อยลง แต่ว่าสัตว์ป่ายังต้องการอาหารและยังต้องการความดูแล ดิฉันเลือกเป็นแม่บุญธรรมฮิปโปโปเตมัสค่ะ หนึ่งในนั้นคือน้องอ้น อายุ3ขวบเป็นฮิปโปโปเตมัสเพศเมีย เป็นหนึ่งในฮิปโปโปเตมัสครอบครัวมี4ตัวนะคะ น้องชอบกินมันเทศหญ้าสดค่ะ แล้วก็กล้วยน้ำว้าค่ะ แล้วก็น้องเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวฮิปโปโปเตมัสค่ะ มีทั้งหมด4ตัว มีพ่อชื่อนำโชคค่ะ ได้รับมาจากสวนสัตว์นครราชสีมาค่ะ ส่วนแม่ชื่อเล็กได้รับมาจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ ส่วนทั้งสองตัวได้มาอยู่ที่สวนสัตว์ขอนแก่นเมื่อปี 2558 ค่ะ และทั้งสองได้ผสมพันธุ์กันและตกลูกได้น้องนำชัยค่ะ เป็นพี่ชายค่ะ และได้ตกลูกน้องอ้นนะคะ เป็นลูกตัวที่สองค่ะ เป็นน้องสาวค่ะ เกิดเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม พศ 2562 นะคะ คนที่ตั้งชื่อน้องก็คือ ดร.สมศักดิ์จังตระกูลค่ะ เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะ ท่านตั้งชื่อแก่นแก้ว ก็เพราะว่าด้วยความที่น้องซุกซนขี้เล่นค่ะ ที่ท่านตั้งชื่อว่าอ้นเนี่ย ก็เพราะว่าน้องอ้วนท้วนสมบูรณ์ค่ะ ฉันหวังว่าหลังสถานการณ์โควิดดีขึ้น ฉันจะได้ไปเยี่ยมน้องอ้นสักครั้งนะคะ และหวังว่าเพื่อนๆจะได้ไปบริจาคเงินช่วยสัตว์ป่าที่สวนสัตว์ขอนแก่นค่ะ และถ้าเพื่อนๆบริจาคเงินค่ะ เพื่อนๆจะได้บัตรนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเลือกอุปถัมภ์ฮิปโปโปเตมัสก็จะเป็นรูปฮิปโปโปเตมัสตรงนี้นะคะ และบัตรนี้สามารถเข้าชมสวนสัตว์ฟรีได้ 1 ปีค่ะ ขอบคุณค่ะ